ประทับใจดีค่ะก็ ไม่ไม่รู้ไม่เคยมีประสบการณ์วิ่งมาก่อนก็เลยไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงแต่ว่าก็ก็ดีประทับใจมากค่ะ
ปีหน้าคิดว่ามามาใหม่แน่นอน
เอ่อปีนี้ผมมาวิ่งเป็นปีที่สองฮะมาวิ่งแล้วก็รู้สึกว่าดีฮะได้รักษาสุขภาพแล้วก็สนุกสนานคนมาวิ่งมากมายผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยฮะ
ดีครับ ดีดี มีคนก็วิ่งเยอะอยู่นะไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งเหงาๆคนเดียว
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าจัดได้ดีนะหมายถึงว่าการบริหารจัดการอะไรเงี้ยมันไม่สับสนวุ่นวายอ่ะก็โอเคอะ
มาราธอนก็ดีค่ะรู้สึกมีเป้าหมายในชีวิตดี <laughs> สักอย่างแล้วก็ทุกอย่างก็โอเคค่ะจัดการจัดการ
โอเคนะคะมีเขาเรียกว่าอะไรมีน้ำอะไรให้กินโอเคค่ะ ใช่
Yeah, I think it's very nice. Yeah, it's um, a nice course, nice and flat. Uh, the weather's quite cool, so it's, uh, it's good to have a goal and uh, try and improve. I um, I live in Bangkok, so I uh, flew over here on Thursday.
ก็ จัดทุกปีก็มีคนมามากขึ้นทุกปีก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ งานก็จัดดีขึ้นทุกปีอะค่ะ
ก็มีความสุขนะคะได้เจอเพื่อน หลาย ๆ คนแล้วก็ได้ เพิ่มเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เดินมาก็ทักกันอย่างเงี้ย
But it's a good course. It's not very hot today, so I think the start time at five twenty-five was, was really good. It's a good time. Competition was good. There's a lot of African, Ethiopians, and Kenyans today. Uh, they're very fast. Uh, for me, I did a good time. I was happy with my time. It's a very good marathon. I appreciate uh, the hospitality of the Thais here in Thailand. Thank you very much. <laughs> <laughs>